เปิดหน้าลุยตลาดยุโรป BYD Han EV รถยนต์ไฟฟ้าตลาดจีน พร้อมท้าชน Tesla Model 3 เอาเลยครับวันนี้ก็กล่าวสวัสดี ท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม motonews วันนี้จะมีข่าวสารและสาระดีๆ มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ จะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจาก motonews ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วไปชมคลิปกันเลยเดินหน้าเต็มสูบสำหรับ BYD Auto บริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศจีน ที่ประกาศแผนบุกตลาดประเทศยุโรปอย่างเป็นทางการภายในปีนี้ โดยรถยนต์รุ่นแรกที่ทางค่ายจะเปิดตัว คือ BYD Han EV รถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมของทางค่ายสำหรับการตั้งชื่อของค่ายรถยนต์ของค่ายยักษ์ใหญ่จากแดนมังกรจะใช้ชื่อตามราชวงศ์จีน ซึ่ง BYD Han EV ก็มาจากราชวงศ์ฮั่นที่ได้รับการออกแบบและผลิตให้มาตรฐานมากขึ้นเมื่อเทียบเท่ากับโมเดลในยุโรปที่หรูหราตามแบรนด์รถยนต์ Han EV รถยนต์เทคโนโลยีทันสมัย ซึ่งผ่านการวิจัยและพัฒนามากกว่า 10 ปีของทางค่าย BYD ซึ่งรถยนต์คันนี้จะเป็นการผสมผสานเอาภูมิปัญญาตะวันออกที่ดีที่สุด และความงามเต็มรูปแบบแบบตะวันตกเข้ามาไว้ด้วยกัน การใช้แบตเตอรี่เบสที่ปลอดภัยเป็นพิเศษ รวมถึงถูกพัฒนาจากแพลตฟอร์มไฟฟ้าบริสุทธิ์ของ BYD และวัสดุทุกโครงสร้างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เป็นรถไฟฟ้าที่ปลอดภัยที่สุดในตลาดปัจจุบัน มาดูส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง BYD Han EV จะมีให้เลือกทั้งระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว และระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ผ่านการขับเคลื่อนของแบตเตอรี่เบสที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าที่เสถียรได้สูงถึง 800 แอมป์ ซึ่งคาดว่าจะสามารถวิ่งได้ระยะไกลสุดอยู่ที่ 450 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มที่ 1 ครั้ง สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.9 วินาที นอกจากนี้ความพิเศษของเจ้ารถคันนี้ไม่หยุดเพียงแค่นี้ จะมาพร้อมกับ D-Pilot ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะที่ทำงานด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ 5G รวมไปถึงระบบกรองฝุ่น PM 2.5 ที่ติดตั้งเป็นมาตรฐานของทุกรุ่นย่อสำหรับ BYD Han EV รถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม จะเริ่มการเปิดตัวที่ประเทศจีนในปลายปีมิถุนาก่อนที่จะเปิดตัวในยุโรปภายในปีนี้ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นด้วยราคา 45,000 ยูโรถึง 55,000 ยูโรหรือราวๆกับเงินไทย 1,560,000 บาท ถึง 1,900,000 บาท ถือเป็นคู่แข่งของ Tesla Model 3 อย่างแท้จริง เอาเลยครับ ส่วนวันนี้ motonews ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนวันหน้าเจอกันใหม่ด้วยนะครับ ผมจะเอาสาระดีๆ ข่าวสารดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ